สำนักบูรณาการและขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน กอรมน ขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในปี 2567 ดังนี้ ดำเนินการงานการเสริมสร้างและพัฒนาเครือข่ายการบูรณาการความมั่นคงกับส่วนราชการภายนอก มุ่งหมายเพื่อให้เกิดความร่วมมือ พัฒนาเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในประเด็นความมั่นคง และบูรณาการสื่อของรัฐ ผ่านกิจกรรมการอบรม สัมมนาเชิงปฏิบัติการ ในประเด็นที่สำคัญต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเตรียมความพร้อมในภาวะที่สังคมเกิดความไม่สงบเรียบร้อย หรือสถานการณ์ภาวะวิกฤต นอกจากนี้ยังได้จัดประชุมหารือกับส่วนราชการภายนอกที่ร่วมปฏิบัติงาน เพื่อกำหนดแนวทางบูรณาการสื่อของรัฐร่วมกัน เป็นประจำทุก 3 เดือน เพื่อสร้างการตระหนักรู้ในข้อเท็จจริงให้กับประชาชน การจ้างเหมาปฏิบัติงาน Call Center 1374 เป็นงานเสริมสร้างความสามัคคีและการมีส่วนร่วมของคนในชาติในการแก้ไขปัญหาความมั่นคง ซึ่งประชาชนสามารถแจ้งเหตุได้โดยสะดวก โดยในปี 67 มีการแจ้งเหตุรวม 832 เรื่อง แก้ไขปัญหาสำเร็จไปแล้วคิดเป็น71%งานจัดการประชุมสรุปสถานการณ์และผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำวัน เพื่อติดตามสถานการณ์ด้านการข่าว รวมถึงเรื่องสำคัญจากการประชุมที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก และการบริหารจัดการเหตุความมั่นคง 1374 ตลอดจนการสั่งการอื่นๆ รวม 175 ครั้ง ในเรื่องการดำเนินการเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบทหารกองประจำการแบบสมัครใจ ได้จัดการประชุมบูรณาการประสานงานกับหน่วยงานภายในกระทรวงกลาโหม และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อติดตามความคืบหน้าและขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล รวม 13 ครั้ง โดยที่สำคัญคือการประชุมหารือในประเด็นการสร้างแรงจูงใจด้วยความมั่นคงในอาชีพหลังปลดประจำการ ผลการประชุมหารือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับโควต้าสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจจำนวน 500 อัตราในปี 67 และผลการประชุมประสานส่วนราชการอื่นๆ ตลอดจนสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน เพื่อขอโควต้าหรือคะแนนเพิ่มพิเศษในการสอบเป็นข้าราชการพลเรือน ทุกส่วนเห็นควรเสนอให้เป็นมติคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ดำเนินการได้ นอกจากนี้ได้จัดประชุมหารือในประเด็นการส่งเสริมด้านการศึกษาเพิ่มคุณวุฒิ รวมถึงการประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลการปฏิบัติงานของทหารกองประจำการในแต่ละสายงาน ที่สามารถเทียบโอนเป็นหน่วยกิตได้ และการจัดการอบรมสัมมนา ประเด็นการศึกษา การฝึกอาชีพและการส่งเสริมอาชีพหลังปลดประจำการ ผลที่ได้ในปัจจุบัน กรมยุทธศึกษาทหารบกในนามกระทรวงกลาโหม ได้มีกรอบความร่วมมือกับสำนักมาตรฐานการศึกษาและอาชีพ ในเรื่องการพิจารณาหลักสูตรและการเทียบโอนหน่วยกิต และความร่วมมือในด้านอื่นๆอีกด้วย แผนงานโครงการที่สำคัญในปี 2568 มีดังนี้ แผนงานพัฒนากลไกการบริหารจัดการความมั่นคงแบบองค์รวม ได้แก่การเสริมสร้างและพัฒนาเครือข่ายการบูรณาการความมั่นคงระหว่าง กอรมน และส่วนราชการภายนอก และแผนงานพื้นฐานด้านความมั่นคง ได้แก่การปรับปรุงห้องประชุมชั้น 1 อาคารเพชรรัตน์เพื่อรองรับการติดตามสถานการณ์ ในส่วนของการจ้างเหมาปฏิบัติงานคอลเซ็นเตอร์ 1374 ไม่ได้รับงบประมาณ คงเหลือเพียงการรับรายงานทางแอปพลิเคชัน LINE 1374 แทน สำหรับในเรื่องการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมาย